ต้องทำยังไงอยากจะเปิดร้านยำ สารพัดยำ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ยำละ 35 บาท 3 ยำ 100 คนที่ไม่มีพื้นฐานการทำครัวก็ยังทำได้ วันนี้พ่อครัวตัวผอมจะมาแชร์แจกสูตรเบสน้ำยำ ยำได้ทุกเมนู สารพัดยำ มีทั้งแบบปลาร้าและไม่ปลาร้านะครับ รสชาติจัดจ้านอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม และที่สำคัญรสชาติอร่อยคงที่ ยำกี่ทีกี่ทีรสชาติก็เหมือนเดิม ได้มาตรฐานสุดๆ พ่อครัวมีเคล็ดลับวิธีทำยังไง และมีวัตถุดิบอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกให้พี่ๆนำน้ำตาลมะพร้าวหรือใครไม่มีสามารถใช้เป็นน้ำตาลปี๊บแทนได้นะครับ แล้วแต่สะดวกได้เลย ให้พี่ๆนำใส่หม้อตั้งไฟกลางๆ ค่อยๆเคี่ยวไปจนน้ำตาลละลายดี พอน้ำตาลละลายดีจนเดือด ให้นำน้ำปลาอย่างดีมาเคี่ยวต่อได้เลยนะครับ เคล็ดลับแต่ไม่ลับเพิ่มความกลมกล่อมให้ตัวเบสน้ำยำสารพัดยำ ด้วยน้ำกระเทียมดองแซ่บไหม น้ำกระเทียมดองแซ่บไหม ตัวน้ำกระเทียมดองแซ่บไหมจะช่วยทำให้เบสน้ำยำของเรากลมกล่อมยิ่งขึ้น เข้มข้นรสชาติกลมกล่อมสูตรลับของมืออาชีพ แล้วต่อด้วยน้ำมะขามเข้มข้น 1 ขวด เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันดีจนเดือดอีกครั้งนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง เกลือ เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันดีและเดือดเป็นครั้งที่ 3 ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสักพัก เคล็ดลับแต่ไม่ลับ ถ้าใครไม่อยากให้น้ำตาลตกตะกอนหรือเป็นเกล็ดเป็นก้อน ให้พี่ๆนำตัวเบสน้ำยำมาใส่ในโถปั่น แล้วปั่นให้ตัวเบสน้ำยำของเราละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ง่ายไหมครับสำหรับเบสน้ำยำ สามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมเปิดร้านสารพัดยำ ยำได้ทุกเมนู ให้พี่ๆเตรียมถ้วย 1 ถ้วย อัตราส่วนนี้รสชาติอร่อยกลมกล่อมแซ่บถึงใจแน่นอน เบสน้ำยำสารพัดยำ 1 ถ้วย และน้ำมะนาวแซ่บไหมเปรี้ยวจี๊ดถึงใจแซ่บตัวพ่ออีก 1 ถ้วย อัตราส่วนเท่ากันเลยนะครับ หอมกลิ่นมะนาวสุดๆ เพิ่มความเผ็ดแซ่บถึงใจด้วยพริก 2 อย่างพ่อครัวจะใช้พริกจินดาแดงสดและพริกจินดาแห้งอย่างละ 3 ช้อนนะครับ อันนี้ความเผ็ดปรับได้ตามใจชอบได้เลย ที่พ่อครัวเลือกใช้น้ำมะนาวแซ่บไหม เพราะจะช่วยให้อาหารจานนั้นๆเปรี้ยวกลมกล่อม รสชาติอร่อยคงที่เหมือนกันทุกจาน อาหารรสชาติไม่เพี้ยน เลิศ สูตรนี้จะเป็นสูตรน้ำยำปกติ ยำแบบไม่ล้า ส่วนใครชอบแบบปลาร้าไปดูกันต่อเลยนะครับ ให้ใช้ถ้วยใบเดิม อัตราส่วนเท่าเดิม คือเบสน้ำยำสารพัดยำ 1 ถ้วย น้ำมะนาวแซ่บไหมเปรี้ยวจี๊ดถึงใจ 1 ถ้วย เพิ่มเติมคือน้ำปลาร้าเศษ 3/4 ของถ้วยนะครับ กล่องละ 35 บาท 3 กล่อง 100 มาดูวิธีการจัดเรียงกล่องกันนะครับ พ่อครัวจะใช้กล่องทรงสี่เหลี่ยม 750 ml จะรองด้วยกะหล่ำซอยเล็กน้อย หอมแดง มะเขือเทศ แครอท และตามด้วยเนื้อสัตว์ตามชอบได้เลยนะครับ โรยด้วยผักชีใบเลื่อยตบท้าย พ่อครัวจะแยกน้ำยำไปให้ต่างหากนะครับ กล่องละ 35 บาท 3 กล่อง 100 ขายดี มีกำไรเหลือๆ เพราะมีน้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดถึงใจและน้ำกระเทียมดองแซ่บไหม น้ำมะนาวของเขาหอมเหมือนมะนาวคั้นสด แซ่บถึงใจสุดๆ จะนำมาใส่ต้มต่างๆ ต้มยำ ต้มแซ่บก็หอมเหมือนมะนาวคั้นสด เปรี้ยวจี๊ดถึงใจมาก เหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหาร หรือใครอยากจะเปิดร้านสารพัดยำ น้ำมะนาวและน้ำกระเทียมดองแซ่บไหมตัวนี้ตอบโจทย์มาก ขายดี มีกำไรแน่นอนครับ สำหรับอัตราส่วนสูตรเบสน้ำยำสารพัดยำ เดี๋ยวพ่อครัวจะขึ้นให้ด้านบนนะครับ บ๊ายบาย น้ำกระเทียมดองและน้ำมะนาวเปรี้ยวจี๊ดถึงใจตราแซ่บไหม